ไชยา เอ้ย เริ่ม มินจาครับ มินจาสำโรง เล่นกับท็อปไชยา เบาได้เบา
ทั้งคู่เล่นเรา
เอ้ย
แม่งหลวมจังวะ
เล่นเล่นจับจับช่วยช่วยกัน save
ไอ้ขามันรัดแน่นกว่านี้ไม่ได้
ใช่ครับอันนั้นมันไม่ค่อยดีละ มวยไชยากับคาราเต้ครับ ท็อปออกมาเป็นชุดมีนดี
ต่อ
ดี ไม่ชัวร์ก็ถีบเช็คได้มีน เปลี่ยนการบ่อยวังเหนื่อย <laughs> ปึ๊บชุบปั๊บ อีกคนหนึ่งก็ดักอีกคนหนึ่งก็ดักเหมือนกันครับสวยแล้วอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ save
ไม่เป็นไร
ใส่ฟันยางใส่ฟันยางไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไป
เตะ น้องเก่งอยู่พี่ น้องเก่งอยู่น้องเป็นมีพื้นฐานมวยไทยกับเทควันโดไวอยู่ อุ้ย ระวังระวัง
แต่ว่าขนาดเตะอย่างเดียวก็ได้นะ
ให้ต่อยด้วยน้องต่อยดีอยู่พี่ อุ้ย ท็อประวัง อุ้ย อุ้ยออกมัดด้วย
ขาขวาทำอะไรไม่ได้เลย
ระวังระวัง
ไม่กล้าเปลี่ยนขาขวา
เขี่ยขาหน้ามันได้ขาซ้ายมันอ่ะเฮ้ยเขี่ยได้ปะวะ
ได้เนี่ยผมเขี่ยขาซ้าย
เฮ้ยแต่อย่าไปกวาดมันนะเว้ยผมเกือบโดนน้องกวาดละ
ฮะ
ผมเกือบโดนน้องมันกวาดละ <laughs> โอ้ยดี ท็อประวังก้มต่ำไป เฮ้ย
แต่จะเริ่มด้วย
อะ ฟิตเหรอ <laughs> ฟิต อุ้ย มินดี ช่วงได้เปรียบออกยับหน่อยก็ดี ยับเอ้ย มินออกหมัดยับด้วย อุ้ยออกเป็นชุดละ ไอ้ท็อปเสริมเตะด้วยก็ดีนะยับยับเตะยับยับเตะดี
ไม่เอ็นยังไงเมื่อกี้
อ่ะเล่นไปแล้วพี่ครึ่งนาทีครับ มีระวัง ถ้าหลอก หวังโดนเลย อุ้ย ระวังระวังเหวี่ยง overhead ไปแล้วเขาสวนเว้ย10 วิครับ10 วิสุดท้ายไปฮึบชุบปั๊บปุ๊บปั๊บ5 4 3 2 1โอเค